สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอารามวัดมหายานมูลนิธิพุทธจักษุวิชาลัยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมทรงยกฉัตรเหนือพระเจดีย์ทองเหลืองบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอารามวัดมหายานซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานทุนเริ่มต้นโครงการแปลพระสูตรมหายานเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างพุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกประเทศไม่จำกัดนิกายในการศึกษาและแปลพระสูตรมหายานจากภาษาจีนสู่ภาษาไทย และเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่าโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นทรงเปิดแพรคลุมป้ายชื่ออาคารหอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โอกาสนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมป้ายหินศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพระพุทธศาสนามหายานจีนไทยและป้ายหินโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติ สำหรับอาคารหอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติจัดสร้างขึ้นโดยนายไพโรจน์และนางทิพวรรณจิรชนานนท์ร่วมกับพุทธศาสนิกชนเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในฐานะคนไทยเชื้อสายจีนที่ได้อาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารและในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพุทธวิหารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระประธานประจำพุทธวิหาร ในโอกาสนี้พระเถรานุเถระจากมณฑลกวางตุ้งสาธารณรัฐประชาชนจีนถวายพระพรชัยมงคล ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระไตรปิฎกภาษาจีนฉบับหลงจัง แก่โครงการแปลพระสูตร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์อัศววิรุณหการเป็นประธานโครงการ และพระวิศวพัฒน์มณีปัทมเกตเป็นรองประธานโครงการจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี ทั้งนี้โครงการมีผลงานแปลพระสูตรมหายานจากภาษาจีนสู่ภาษาไทยกว่า ยี่สิบ พระสูตร และจัดพิมพ์เผยแพร่อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้มีพระมหาเถระหมิงเชิง รองประธานสมาคมพระพุทธศาสนาแห่งชาติจีน ประธานสมาคมพระพุทธศาสนามณฑลกวางตุ้ง ได้มอบพระไตรปิฎกภาษาจีนกว่าพันเล่มให้แก่โครงการ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าว ทั้งเป็นแหล่งข้อมูลและเจริญสัมพันธไมตรีทางพระพุทธศาสนามหายานไทยจีน การแปลพระไตรปิฎกช่วยให้พุทธศาสนิกชนเข้าถึงและเข้าใจคำสอนของพระพุทธศาสนานำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่ง สำหรับอารามวัดมหายาน ประดิษฐานพระกสิติขันมหาโพธิสัตว์ หินแกะสลักองค์ใหญ่ฝีมือช่างจีน เป็นที่เคารพของพุทธศาสนิกชน ตามคติของพุทธมหายานแบบจีนด้วย